ขายอยู่บ่ทันได้วาง
อัญชันพันธุ์
ไม่มันปน เทพรัตน์ไพลิน
ปนใช่ไหม
ใช่ เทพรัตน์ไพลินมันจะมีทั้งดอก
เทพรัตน์ไพลิน ที่มีห้าแฉกนะที่มีห้ากลีบ
ดอก ใช่
ห้ากลีบซ้อนอืม
นี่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 อันเนี้ย
ขายกิโลละเท่าไหร่คะ
สามถึงสี่ร้อย
อ๋อต้องแห้งสนิทเนาะ
แห้งแห้งแห้ง
เดี๋ยวจะ อ่ามีใครสนใจนะคะเดี๋ยวจะใส่เบอร์โทร ผู้ติดต่อไว้นะคะ
มีเยอะอยู่
อยู่ในอยู่ในเอ่ออยู่ใน
อันนี้อะไรปลอดภัยปลอดสารพิษเด้
Facebook อันนี้ปลูกอยู่ข้างบ้านเองมี มีพุ่มเดียวนี่เก็บได้ทุกวันเลยเนาะ
ไม่เคยทำอะไร เก็บได้ทุกวันใช่
อืม
เก็บทุกวัน
ตอนนี้มีอยู่กี่กิโล
ประมาณสามกิโลได้
สามกิโลอ๋อ ไอสดกี่โลได้แห้งโลหนึ่ง
ประมาณ ห้า
ห้าโลได้แห้งโลหนึ่งอ๋อ
ใช่ สี่หรือห้านี่แหละ
อืม
ยังไม่เคยชั่งสักที
แล้วตากกี่แดด
สอง ถ้าแดดจัดๆก็สองแดดก็พอแล้ว
อืม
บางทีก็วันครึ่งก็จบแล้ว
อืมแต่มันก็บางๆเนาะมันมันไม่ชื้นมาก
มันแห้ง คือถ้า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 ต้องต้องเรียงอย่างต้องเรียงให้มันเหมือนกับกระจายอ่ะ ถ้าถ้ายังสุ่มๆเนี่ยมันก็จะแห้งยากเลย
อ๋อ จะแห้งช้าใช่ไหม
ใช่
อืม นี่นะคะ
เก็บได้ทุกวัน
ขยัน
ไม่เคยชั่งเลยเพราะว่าตากเลย
ขยัน มากๆเลยนะคะไม่ใช่ <laughs> ต้องลุกขึ้นมาทำอันนี้ สวยมาก อันนี้คือทำแบบประณีตนะนี่ บางคนเขาตากแบบ
ไม่ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ไอ้นี่นะเรียงอะง่ายสุดเรียงอะง่ายสุด
อันนี้ประณีตนะนี่ อ่า อ่า
ถ้าแผ่แผนไม่ทั่วตัว
แผลแผลมันจะได้น้อยใช่ไหม
มันจะเป็นมันจะเป็นกระจุกเวลานั้นก็ติดกันดอกมันติดกันเลย
ดอกติดกันไม่สวย พอพอเอาไปใช้ไม่ค่อยสวย
ติดกัน มันแห้งแล้วดอกมันติดกันเป็นแพเลยไม่สวย
นี่นะคะดู
มันต้องกระจาย
สวยมาก เยอะเนาะ พูดถึงดกนะเนี่ย
ดกอยู่
ต้องเก็บทุกวันใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ไอ้นี่มันก็มันมันก็จะ
ถ้าไม่เก็บทุกวันมันจะเหี่ยว ฝ่อไปเลย
ฝ่อไปมันก็ไม่ฝ่อมันก็ไปพัฒนาเป็นเมล็ดนั่นแหละ
เออ
ถ้าจะเก็บเป็นเมล็ดเห็นไหมสังเกตอันนี้ไม่มีเมล็ดเพราะว่าอะไรเขาเก็บทุกวัน
ต้องเก็บตลอดใช่ไหมสวย เอามาเรียงแบบนี้
ไม่งั้นมันแห้งยากแล้วมันก็ติดกันเป็นแผลไม่ไม่ไม่ดี
อืม
ไม่สวยแล้วเขาเขาจะเอาก็คือคั่วเขียวเด้ ตากแล้วมันก็คั่วมันยังเขียวอยู่ถ้าโดนน้ำโดนอะไรมันจะเป็นสีสีออกสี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 เหลืองอ่านู่นแหละ
ต้องมี ต้องมีคั่วด้วยใช่ไหม อ๋อ ต้องคั่วยังสีเขียวจึงจึงจึงจะได้ราคาดี
เออมันจะไม่สวย ใช่ใช่คั่วคั่วมันจะเขียวเขียวแล้วมันก็จะหอมต่างกันเด้
อ๋อเหรอ ต้องมีคั่วด้วยใช่ไหม
เจ้าเดินไปหลังรถน่ะเจ้าเดินไปหลังรถพี่น่ะ
อ่างรถคันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูอันที่แกตากไว้แล้วนะคะ
มันแห้งแล้ว จะมีลักษณะแตกต่างกันอันที่อยู่ในถุงน่าจะสวย แต่ไอ้ที่อยู่ข้างนอกมันไม่สวย
อ๋อ
โดนฝนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเห็นว่าไอ้ตัวที่แห้งแล้วมันเขียวเนาะ
ใช่คั่วคั่วคั่วมันจะเขียว
มันมีเขียว
ต้องเอาแบบคั่วเขียว
ขั้วยัง อืม ขั้วยังเขียวอยู่ว่างั้นอ๋อ อันนี้คือได้แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่อันนั้นเพิ่งตักตากแดดเดียว อันนี้ตักเมื่อวาน
อ่า
ไม่ไม่ไปไปนู่นอีก มันจะมีแบบเรียบร้อยแล้วรถรถรถน้ำเงินพี่น่ะ
ของแกเยอะนะคะเนี่ย อ๋อ นี่นี่ อ๋อ นางมีของเยอะ นางมีประมาณสามกิโลนางบอก อ๋อ นี่ขั้วต้องยังเขียวอยู่แบบนี้ แต่บางอันนี้จะไม่ค่อยสวย อืม อันนี้น่าจะเป็นแบบสีขาวนะคะ อันนี้เป็นอัญชันสีม่วง แล้วมี แล้วแกแยกสีเหลือง แยกสีเหลืองออกมา อ๋อ แบบนี้จะเป็นคุณภาพดีกว่านะคะ อันนี้จะคุณภาพสู้ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะแยก แยกไว้นะคะ กิโลละสามสี่สามร้อย ห้าสิบถึงสี่ร้อยบาท อืม สุดยอด อ๋อ ของแกเยอะอยู่นะคะเนี่ย